สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ เอ็กซ์ สาม ดีเซลนะฮะ full step นะครับ แต่คันนี้เน้นเลยว่าเอาสูตรเงียบแล้ววิ่งนะครับ คันนี้ทำ full set นะฮะตั้งแต่downpipe นะฮะ ยันท้ายเลย แทบจะว่าตัวนี้สูตรนี้ก็ถือว่ารองรับการจูน stage สองนะ ไปดูชิ้นงานดีกว่า ว่าเราอัพอะไรเขาบ้างคันนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ คันนี้เราก็ใช้ปลายเป็นคาร์บอนนะครับ ของ Akrapovic นะครับ ออกสี่เลยนะฮะ ส่วนฝั่งนี้จริงๆแล้วไม่มีรูท่อนะครับ แต่เราก็ทำการเจาะวาล์วนะครับ เห็นไหมเรียบเนียนเหมือนฝั่งนู้นเลย ดูใต้ท้องรถนะครับ หม้อเป็น EURO ARTS EXHAUST นะฮะ นี่นะครับ ที่มาของความแรงของเรานะฮะสแตนเลสสามศูนย์สี่มิลห้านะครับ หูของเรามาตรฐานนะฮะ การทำจุดยึดเพลาหูยึดเกี่ยวออกมาที่เราสร้างขึ้นกับตัวถังเนี่ย คือค่อนข้างมาตรฐานนะฮะ แล้วก็ เดินนะครับทั้งคัน ซี เอ็น ซี นะฮะ ตัวนี้นะครับก็จะใช้เป็นท่ออ่อนเกรดพรีเมียมนะครับ ที่สำคัญนะพระเอกของเราก็คือ ตัวนี้มันเป็นดีเซลนะครับ ก็ยังมี sport cat ให้อยู่นะฮะ ที่ใส่ sport cat ก็เพื่อกันควันมันดำเกินนะครับ แล้วก็ไม่ให้อัตราเร่งมันหล่นมันร่วงด้วย ตัวนี้มันจะเป็นตัวพิเศษว่าไม่อยากบอกว่ากี่เซลล์นะครับ แต่สามารถจูนได้เลยนะฮะ เป็น stage สอง เดี๋ยวไปลองฟังเสียงนะฮะ ว่ามันเงียบแค่ไหน เดี๋ยวพาไปดูอัตราเร่งคร่าวๆด้วย โอ้โห ดึงเลยอะ ตามคอนเซปต์นะครับ เงียบแล้ววิ่ง โห ดึงแบบต่อเนื่องไม่มีหล่นไม่มีห้อยไม่มีหายนะฮะ เอ็กซ์ สาม นะฮะ ชุดท่อ EURO ARTS EXHAUST เต็มระบบนะฮะ ผมทดสอบอัตราเร่งแล้วถือว่าขับสนุกนะฮะ ดีเซลผมว่าร้านผมเนี่ยสั่งได้นะฮะ ต้องการเสียงดังแบบซุปเปอร์คาร์นะฮะ หรือต้องการแบบเงียบแล้วก็วิ่งเงี้ย ทางอาร์ทอซิ่งจัดให้ได้สม่ำเสมอนะครับผม ก็เรียกว่า ถูกใจเจ้าของรถกันไหมฮะ กดทีก็มีเงิบนะฮะ เรียกว่าหงาย เพราะว่าไอเสียมัน flow ได้ดีกว่าเดิมอยู่แล้ว เราเซ็ต ตั้งแต่downpipe หลังเทอร์โบใส่ sport cat เข้าไปไอเสียเทอร์โบทำลมได้ดีขึ้น เพราะมันลดแรงการปะทะของ cat เข้าไปได้นะฮะ แล้วก็ขยายเป็นสแตนเลสนะครับ แล้วก็หม้อสูตรของเราอีก เรียกว่าไอเสียออกมาได้เต็มเลยอะแต่ก็ไม่ได้ว่าโล่งหล่นหายลงไปนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ นะฮะ ที่ใช้ เอ็กซ์ สาม ดีเซลนะฮะ หรือจะเบนซิน อยากจะทำท่อสูตรเงียบวิ่ง หรือเสียงดังแบบซุปเปอร์คาร์ยังไงมาอาร์ทอซิ่งได้เลยนะครับ หรือจะให้ทางร้านจัดจบจูนให้ด้วยนะฮะ เป็น stage สอง ทางเราก็พร้อมจบนะครับในที่เดียวเลย อย่าลืมนะครับ เอ็กซ์ สาม Euro Art Exhaust ท่อสูตรลับหญิงทองหล่ออาร์ทท่อซิ่งอยากวิ่งคลิกครับ ขอบคุณครับ